ขยันหาด้วยความซื่อสัตย์ รักษาไว้ ตรวจตราสิ่งบกพร่อง ใช้จ่าย วางแผน บ่เป็นหนี้ คบเพื่อนดี มิตรเทียมให้ห่าง อดทน ข่มใจ ใช้ปัญญา มุ่งมั่น แบ่งปัน เยี่ยมเยือน ยิ้มให้ หยิบจับ ค้าขายรุ่งเรือง วิวรธรรม เจ้าฮั้วป่ายอดแก้ว ญาคูวัดป่า เสนาสนะ วัดป่าเจ้าสัว อุบลประเทศ สาธุ สาธุ สาธุ